ดูองค์นี้ดีกว่า ถ้าแท้เท่าไหร่พี่เอา
1.5 ล้าน
1,500,000 800,000ได้ไหมอ่ะตกลงราคาก่อน800,000ก่อนแล้วเดี๋ยวแกะเดี๋ยวส่องดู
ขอ1.5 ล้านเถอะ
สภาพอย่างนี้นะถ้าแท้ผมว่าล้านนิดหน่อย900,000แล้วกัน
อ้วนแล้วกัน
ล้านหนึ่งนะ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะ เนื้อทองคำไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนเอาให้แท้ก่อนคือตอนนี้เรากำลังจะคุยราคาตอนนี้1 ล้านกับ900,000ต่างกัน100,000นะผมดูก่อนนะ ดูแล้วไม่น่าจะแท้นะเดี๋ยวผมเอาตำราที่ดีที่สุดในโลกก่อนเพราะว่าคือเหรียญเนี่ยเขาไปขัดหมดเลย รายละเอียดความคมชัดเนี่ยมองไม่เห็นมันถูกขัดลื่นหมดเลยแล้วก็เหรียญมันบวมนิดๆแต่ผมต้องเทียบหนังสือที่ดีที่สุดในโลกครับ เล่มที่ผมเขียนเอง คือผมพยายามจะฝืนเนี่ย ดูไม่แท้อยู่แล้วแต่เผื่อว่ามันจะมีจุดบางจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าให้มันกลับมาเป็นแท้ได้แต่ตอนนี้ผมดูไม่แท้ละ เนี่ยตรงเนี้ยเหรียญมันดันมีขี้กากซ้อนอยู่ตรงนี้ใต้ขอบตรงนี้ เหมือนเหรียญมีเนื้อล้นลงมาโอเค อันนี้ไม่ได้ตังค์ เพราะว่าถ้าผมเช่าพี่ล้านหนึ่งได้ผมก็ปล่อยได้แน่1.2 ล้าน นะพี่เนาะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ